สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้แม่แมวที่บ้านกำลังจะคลอดนะคะ ท้องแก่แล้ว เขาน่าจะปวดท้องนะ มาอ้อน มาอ้อนให้อยู่ด้วยนะคะ อ้อนให้อยู่ด้วย เดี๋ยวถ้าคลอดยังไงจะมาติดตามให้ทุกคนกันนะคะ อยู่เป็นเพื่อนน้องแมวไว้ก่อน ตอนนี้เขาน่าจะปวดท้องมากแล้วนะ เหมือนลมเบ่งมาแล้วอะ คอกที่ 10 ได้แล้วมั้ง ปีหนึ่งก็ท้องสองรอบ พวกตัวพี่ก็ยังอยู่เลยนะคะ สามตัว ไม่ทันไร ท้องอีกแล้ว เลี้ยงไม่ไหวแล้วนะ ใครอยากได้ก็บอกเด้อ ตอนนี้นางปวดท้องนะ นางน่าจะปวดท้อง นางน่าจะให้ช่วย เดี๋ยวอยู่เป็นกำลังใจนะคะ เป็นกำลังใจให้นาง นี่ อ๋อ ท้องใหญ่เลย จะได้กี่ตัวแล้วเนี่ย ลูกสาวตื่นนะคะ ลูกสาวตื่นแป๊บนึงนะ น่าจะปวดท้องแล้วนะ เมื่อกี้นางมาเรียก มาร้องแมวแมว ไม่มีเงินพาไปทำหมัน ใครใจดีช่วยสมทบหน่อย เสร็จคอกนี้จะทำหมันให้ ลุ้นกันนะคะ ลุ้นกัน โอ้ นางน่าจะปวดท้องอะ อดทนหน่อยนะลูก ตอนแรกนางก็คลอดเองนะ แต่ว่าตอนหลังเราก็จะหาที่ให้นางไง หาที่ให้นางคลอด รอบนี้ก็เลยมาเรียกเลย นางจะคลอดนางก็จะมาเรียก ท้องใหญ่อะ เปิดขาให้ดูหน่อยสิ น้ำเริ่มเดินละ เดี๋ยวรอให้นางเบ่งกันแล้วกันเนาะ ไม่ว่าคนหรือสัตว์นะคะทุกคน เวลาเราจะคลอดลูก หรือว่าเราเจ็บป่วยอะ เราก็ต้องการกำลังใจกันทั้งนั้นนะคะ เนี่ย ขนาดน้องแมวยังให้มาอยู่เป็นเพื่อนเลย เราก็เหมือนกันนะคะ คนเรา เชื่อว่าแม่ๆ ทุกคนน่ะ เวลาที่เราจะคลอดลูก เราจะต้องการกำลังใจจากสามี อยากให้เขามาดูแลอยู่ใกล้ๆ เรา อยากให้เขารับรู้ถึงความเจ็บปวดของเรา ณ ตอนนั้น ก็เลยมาอยู่เป็นเพื่อน เรามาลุ้นไปด้วยกัน ช่วยอะไรไม่ได้เยอะนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ เป็นกำลังใจให้ มีลมเบ่งมาแล้ว ลมเบ่งมาแล้ว นางเห็นอยู่เป็นเพื่อน นางก็ไม่ได้เรียกนะคะ เมื่อกี้ไม่ได้มาอยู่เป็นเพื่อน นางก็เรียก ไป เราไปพักกันแป๊บนึง เดี๋ยวถ้าคลอดเราค่อยมาดูกันนะคะ ตอนนี้นะคะ ตอนนี้คลอดได้หนึ่งตัวแล้ว คลอดได้หนึ่งตัวแล้วนะคะ น้องหายใจหรือเปล่า เมื่อกี้นะคะ คลอด แบบเบ่งไม่ออกมาสักที ก็เลยไปช่วยทำคลอดให้นะคะ ดึง เฮ้ย แต่เหมือนน้อง ทำไมน้องหลับตาปี๋เลยอะ น้องยังไม่ลืมตาใช่ไหมเนี่ย น้องมีลูกตาหรือเปล่า แต่เหมือนหายใจนะคะ หายใจ หายใจอยู่ ไม่แล้ว จะคลอดอีกตัวหนึ่งแล้ว อันนี้จะคลอดอีกตัวแล้วนะคะ เมื่อกี้ไม่คลอดสักที เบ่งนานมาก ก็เลยพอคลอดออกมาครึ่งตัวก็เลยช่วยดึงน้องออกมานะคะ ไม่รู้ว่าทำถูกหรือเปล่า แต่เหมือนน้องไม่ค่อยดิ้นเลยอะ แต่เหมือนน้องไม่ค่อยดิ้นเลยอะทุกคนเนี่ย แต่เหมือนว่าหายใจอยู่นะ มันต้องช่วยยังไงอะ ต้องให้แม่มันกระตุ้นอย่างเดียวอะ น้องนิ่งมากเลย น้องนิ่งมากเลยอะ เดี๋ยวก่อนนะทุกคน เดี๋ยวไปหาผ้ามาดูก่อนนะคะ เหมือนจะไม่แข็งแรงอะตัวนี้ แม่ยังไม่ตัดสะดือนะเมื่อกี้เนี่ย ลงไปจับแล้ว แม่ยังไม่ตัดสะดือนะคะ เดี๋ยวรอแม่ตัดสะดือก่อน แต่หายใจอยู่ หายใจอยู่ เหมือนว่ามันพยายามหายใจนะ นี่นะคะ เหมือนว่าหายใจอยู่นะ เหมือนมันพยายามหายใจอยู่ รอแม่เขาตัดสะดือก่อนนะคะ ค่อยเอาออกมา แม่ยังไม่ตัดสะดือเลยอะ ตัวที่สองออกมาแล้ว ใจได้หรือเปล่า ใจ หายใจ อุ้ย เสียงเหมือนกันเลย ต้องให้แม่เขาเลียกระตุ้นเองนะคะ คือเราก็ช่วยได้ เราก็ช่วยได้ในส่วนที่เราทำได้นะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วเราให้แม่เขาเลียเอง เพื่อกระตุ้นนะคะ เพราะว่าน้ำลายของมันจะกระตุ้นลูกแมว หายใจแล้ว ตัวนั้นหายใจแล้ว แล้วก็อีกอย่างก็คือเขากินอันนี้ลงไปก็คือกินพวก เขาเลียพวกเมือกพวกนี้ลงไปอะ จะทำให้เขามีน้ำนมนะคะ เออ สองตัวแล้ว ไม่เหมือนตัวไม่ สีเหมือนกันเลย สีเหมือนกันเลยทุกคน คือนางก็คลอดหลายรอบแล้วนะ แต่ก็ไม่เคยมาถ่ายแบบนี้เลยอะ เรามาลุ้นกันว่าได้กี่ตัวนะคะ ให้ทุกคนทายว่าได้กี่ตัว แต่สำหรับเรา เราคิดว่าน่าจะได้สามตัวนะคะ น่าจะสามตัว อ่ะ ตัวพี่มันเริ่มหายใจเก่งขึ้นละ มันจะปวดท้องจะมาอีกตัวหนึ่งละ เดี๋ยวเราเอาตัวน้องออกหน่อยได้ไหม แบบขวางทาง เราไปตัดสายสะดือเขาได้ไหม ทำไมแม่มันไม่ตัดสายสะดือก็ไม่รู้อ่ะ คือปกติแล้วมันจะตัดสายสะดือนะ แต่ทำไมไอตัวนี้มันไม่ตัดสายสะดือ แล้วไอตัวน้องมันทำไมไม่มีสายสะดือล่ะเนี่ย ใจเย็นๆ นะ ร้องละ มันโดนทับท้อง มันโดนทับท้องมันก็เลยร้องนะคะ นี่โดนทับท้อง อ่ะ โดนสะดือไอ้นั่นรัด <laughs> พอแล้ว เราไม่มีทิชชู่แล้วนะคะ ทิชชู่หมด เอาละค่ะ ตอนนี้แม่แมวก็ตัดสะดือให้เรียบร้อยละ ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าตัดหรือยังนะ แต่ตัวข้างบนนี้ตัดแล้วนะคะ คลานออกมาได้ละ ดูแข็งแรงขึ้นละ เอ้ย ค่อยยังชั่วหน่อย ตัวนี้น่าจะเป็นสีขาวนะ <laughs> สีขาวแล้วก็มีจุดบนหัวนะคะ ส่วนนี้น่าจะเป็นลาย โห นี้น่าจะลมเบ่งมาอีกตัวนึงแน่เลย แม่ไม่ไหวละ แม่เอาหัวนอนลงไปละ หานมกินแล้วนะคะเนี่ย ตัวนั้นยังไม่ตัดสะดือนะ ตัวนั้นยังไม่ตัดสะดือ ที่จริงน่าจะตัดสะดือนะ เราจะได้เอาออกมา จะได้ไม่แบบติดตรงนี้ แต่มันแข็งแรงกว่าเมื่อกี้เยอะเลย ท้องยังป่องอยู่เลยนะคะ โอ้ น่าจะสองตัวน่า สองตัวน่าจะได้อะ หานมกินแล้ว ใส่สะดือยังไม่ตัด แต่หานมกินแล้วนะจ๊ะ สู้ชีวิตมาก <laughs> ชะนีตัวนี้หาผิดที่ ด้านนี้ นี่ <laughs> ตอนนี้แม่กำลังปวดท้องเบ่งนะ อ่ะ รอดูก่อน อ๋อ ได้นมแล้ว ไอ้ตัวนี้ได้นมแล้วนะคะ <laughs> หานมเจอละ เดี๋ยวจังหวะนี้เราหลบให้แม่แมวเบ่งก่อนดีกว่า เฮ้ย เซอร์ไพรส์อะทุกคน มันมีแค่สองตัวว่ะ <laughs> คาดเดาผิดนะคะ คาดการณ์ผิดไปนะคะ มีแค่สองตัว น่าจะไม่มีแล้วล่ะ ข้างในน่า เมื่อกี้น่าจะเป็นอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไร มดลูกมันเหรอ น่าจะเป็นมดลูกมันนะคะ ตอนนี้ก็สองตัวออกมาแล้วนะคะ ค่ะ ก็ขอจบการถ่ายทอดสดเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามการเจริญเติบโตของน้องแมวกัน ไปละ ปลอดภัยดี บ๊ายบายค่ะ